สวัสดีค่ะ ยาดานพรัตน์ค่ะ เป็นวิทยากร วิชาชีพของกศน.เขตดอนเมืองนะคะ วันนี้จะมาแนะนำการเรียนวิชาการตกแต่ง หน้ากากผ้า ด้วยลายลูกไม้ทำมือค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้ ก็มีด้ายค่ะ มีเข็มหมุดนะคะสำหรับเอาไว้กลัดและก็กรรไกรค่ะ อุปกรณ์หลักก็คือผ้าลูกไม้นะคะ ผ้าลูกไม้และก็ผ้า สำหรับรองข้างใน อีกทีหนึ่ง ต่อไปเราก็เริ่มตัดผ้ากันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็เอาผ้า สันทบนะคะ ทบที่หนึ่งก็หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะนะคะ แล้วเราก็ ทบอีกทีหนึ่ง ครั้งที่สองก็เท่ากับเราก็มีผ้าซ้อนกัน4ชิ้นนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาเริ่ม ตัดผ้ากันเลยนะคะ เราก็ตัดผ้าให้ได้4ชิ้นค่ะ นะคะ ประกบกันจะได้ ง่าย ผ้าก็จะได้เท่ากันนะคะ อย่างนี้ค่ะ เอาเข็มหมุดกึ่งไว้นิดนึงค่ะ นะคะ ทีนี้เราตัดผ้าเลยค่ะ นะคะ ค่ะ อันนี้เราตัดผ้าพื้นก่อนนะคะ ค่ะ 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 อันนี้เราก็จะได้ผ้าพื้นนะคะ พอเราตัด ผ้าพื้นเสร็จนะคะ เราก็จะได้ผ้า4ชิ้น อย่างนี้นะคะ 3 4 ค่ะ 4 ชิ้นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวเราก็ประกบไว้ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือ1ชุด อันนี้1ชุด วางไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็ มาตัดผ้าลูกไม้นะคะ ผ้าลูกไม้นี่เราใช้แค่2ชิ้นนะคะ วางผ้า ค่ะเอาเข็มหมุดกึ่งไว้ค่ะ นะคะ เสร็จเราก็ตัดตามแพทเทิร์นเลยค่ะ นะคะ ตัดตามแพทเทิร์น ค่ะ นะคะ เอาแค่2ชิ้นนะคะอันนี้ ผ้าลูกไม้ ค่ะ เหมือนด้านปลาย ค่ะพอเราตัดได้อย่างนี้นะคะ ก็จะได้ผ้าลูกไม้2ชิ้น หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะ เสร็จก็ประกบไว้ ก่อน ค่ะ สรุปเราก็จะได้ผ้าลูกไม้ นะคะ พอเราได้อุปกรณ์อย่างนี้เสร็จเราก็เอาผ้าลูกไม้ไว้ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็เอาผ้าพื้น วางบน1ชิ้นค่ะ เสร็จเราก็วางข้างล่าง อีก1ชิ้น ให้ผ้าลูกไม้อยู่ตรงกลางนะคะ เรียงให้เสมอกัน ค่ะ เอาเข็มหมุดกลึงไว้ก่อน ค่ะ เอาเข็มหมุดกลึงไว้นะคะ แล้วเราก็เย็บ เดี๋ยวเราก็จะได้เย็บด้นถอยหลังนะคะ จากคางมาถึงปลายจมูก ทั้ง2ชิ้นเลยค่ะ เย็บมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือผ้าลูกไม้นะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมา เป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะ ค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ผ้าลูกไม้เราวางไว้ก่อนนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเราวางไว้ก่อน ต่อไป เราก็ มาทำอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นผ้าพื้น สำหรับเอาไว้ด้านในค่ะ นะคะ เหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราก็เย็บเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ อันนี้เราก็เย็บด้นถอยหลังนะคะ ด้นถอยหลังเหมือนเดิม เหมือนชิ้นแรก แต่ชิ้นนี้ไม่มีผ้าลูกไม้นะคะ เพื่อเอาไว้ทำด้านในค่ะ นะคะ เราก็เย็บไปเรื่อยๆค่ะ เย็บไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราเย็บ เสร็จแล้วนะคะ เราเล็มนิดนึง ค่ะ อันนี้เป็นผ้าพื้นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ พอเย็บเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะ เราก็จะได้2ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นด้านใน ส่วนอันนี้เป็นด้านนอกค่ะ ที่มีผ้าลูกไม้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาประกอบ ค่ะ แล้วก็เอาผ้าลูกไม้เนี่ย อันนี้ ค่ะ วาง นะคะ เอาผ้าลูกไม้ไว้ด้านในนะคะ ค่ะ ดูดีๆนะคะ เอาผ้าลูกไม้ไว้ด้านใน ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นผ้าธรรมดา เราก็ประกบกันเข้าไป นะคะ ให้ผ้าลูกไม้อยู่ตรงกลางค่ะ เพื่อประกอบ เป็นชิ้นงานนะคะ เอาเข็มหมุด กลึงตรงกลางค่ะ นะคะ อันนี้ตรงคาง ส่วนตรงปลายจมูก ก็ให้ตะเข็บอยู่ตรงกลางนะคะ เอาเข็มหมุดกลึงค่ะ ทีนี้เราก็มาจับ ปลายของแมสให้เสมอกัน เอาเข็มหมุดกลึงไว้ อย่างนี้นะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้ เมื่อเราติดเข็มหมุดเสร็จต่อไปเราก็เย็บนะคะ ใช้วิธีเหมือนเดิมค่ะ คือเย็บ ด้นถอยหลังเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เย็บไปเรื่อยๆ แล้วก็เย็บให้ตลอดนะคะ ทั้งสองข้าง เสร็จแล้ว เราก็เอา เข็มหมุดออกนะคะ ตัดก่อนค่ะ ค่ะ นะคะ เนี่ยหน้าตาก็จะมาเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอาเข็มหมุดออกค่ะ เพื่อที่จะพลิกด้าน ทีนี้เราก็ พลิกด้านนะคะ กลับด้าน นะคะ เอาตะเข็บ เข้าด้านในค่ะ นะคะ ค่ะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ผ้าลูกไม้ค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็นด้านนอก ที่เราจะโชว์ผ้าลูกไม้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านในค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็แต่ง นะคะ แต่งให้สวยงาม เพื่อที่จะ ใส่ ยางยืดนะคะ กลึงไว้ก่อนค่ะ เอาหมดกลึงไว้ก่อน นะคะ เอามากลึงไว้นะคะ หมดกลึงไว้ก่อน ค่ะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ ทั้งด้านปลายจมูกแล้วก็ด้านคาง กลึงไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วพอเราได้เรากลึงเข็มหมุดไว้ก่อนนะคะ เราก็จะมาพับด้านข้าง นะคะ พับด้านข้างสักประมาณ1 เซนนะคะ เพื่อที่จะใส่ยางยืดค่ะ ตลบเข้าอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ตลบเข้าข้างใน ทั้งสองข้างเลยนะคะ ทำอย่างนี้ทั้งสองข้างเลยค่ะ ตลบเข้าประมาณ1 เซนนะคะ เอาเข็มหมุดกลึงไว้ค่ะ ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะคะ กลับด้านค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ พับเข้าไปข้างใน1 เซนนะคะ ค่ะ พอเราเสร็จ หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะ อันนี้เราเนาเสร็จแล้วนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้ เราเนา ด้านจมูกแล้วก็ด้านปลายคางนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็มาใส่ยางยืดนะคะ สองข้าง ค่ะ ยางยืดก็ ยาวประมาณ13 เซนค่ะนะคะ แล้วก็ ใส่ นะคะใส่เข้าไปก่อน สอดเข้าไปด้านในนะคะ เอาเข็มหมุดกลึงไว้ให้แน่นค่ะ อย่างนี้ นะคะเอายางยืดใส่เข้าไป แล้วก็เอาเข็มหมุดกลึงไว้ นะคะ ค่ะ ทำอย่างนี้ทั้งสองด้านเลยค่ะ นะคะ อีกด้านหนึ่งก็กลึงไว้ก่อน ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ เอายางไว้ก่อน นะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเย็บ นะคะ นะคะ เสร็จนะคะเมื่อเราเย็บ ใส่ยางยืดทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงด้ายเนาออกนะคะ ด้ายเนาที่เราเนาไว้ตั้งแต่ที่แรกอะค่ะ นะคะ ดึงด้ายเนาออก นะคะ นะคะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะเนี่ยอันนี้หน้ากากผ้าลูกไม้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ
โอเคครับครับ